นัวเดือดจัดว่ากันที่ของแต่งก่อนโอ้โหหลังพึ่งแม่งเงาแวดเลยปลายอาคาช็อตตี้นะไม่ตรงปกกูให้ต่อยเลย ซ้อมอยู่ นั่นเต้พระรามเจ็ดใช่ไหมนี่อ้นพระประแดง สวัสดีครับผมอ้นพระประแดงนะ อ้นพระประแดง ต่อให้เลยตาเดียวเต้พระรามสิบเจ็ดเขาต่อกันแขนหนึ่งขาหนึ่งเรา ปิดตาด้วยโหดจัด มา ทำมาหากินดีกว่าอ่ะ วันนี้เอาเจ้าแรด สามร้อยตัวนี้เด็ดดวงมากๆเลยรถวิ่งแค่พันกว่าโลแท้ๆแทบจะไม่ได้ใช้เลยมา ให้กล้องมาดูกันสีไม่เงาตาแตกเลยสวยชิบหายอืม มีกระจกใบแฮนด์นะเอาว่าว่าว่ากันที่ของแต่งก่อน Racing Power นะอ่าแล้วก็ปลอกมือยี่ห้ออะไรโดมิโน อ่า เบรกคลัตช์ปรับระดับได้นี่เห็นไหม ปรับระดับได้ สวยงามเลยอุดกระจกไฟเลี้ยวแต่ง แอล อี ดี ชิวหน้าแต่งทรงนี้สวย มันจะมีทรงแบบแบบ basic basic อะทรงเนี้ยไม่ค่อยมีนะสวย ดูกาบมะน้ำ โอ้โหหลังพึ่งแม่งเงาแวดเลย โคตรสวยอะอ่ะ แล้วก็ตัวตัวสีนี้ขายดีด้วยสีแดง มาที่ไรหมดทุกทีเลยนะ ยางเต็มดูดิ ไม่บอกพันกว่าโลยางเต็มเปี้ยติดรถนะจานดิสเต็มเปี้ย อ่าไล่ไปเลยสี ดูไม่มีรอยเลย เงาแบบห้องเครื่องนี่เงา เงามากๆเลยฉ่ำมากเลย เหลี่ยมมุมดีนี่ เหลี่ยมมุมดี มาด้วย slip-on ปลายอาคาช็อตตี้นะ ยึดมาดีเลยแน่นเลย อ่าแล้วก็กระดิดหลัง Shark Power เห็นปะ โหยางเต็มๆเลยเนี่ยยางเต็มมาก รถจดทะเบียนเดี๋ยวนะตัวนี้จดทะเบียนปีสิบแปดลืมพูดอ่ะท้ายสั้นพร้อมไฟสองป้ายไฟเลี้ยวนี่ตาแมว เห็นไหมโซ่เตอร์ฉีดให้เรียบร้อยเลย จระบี พร้อมใช้ แล้วก็ ตัวเนี่ยรองขาตั้ง ยี่ห้ออะไรวะ เชี่ยอ่านไม่ออกช่างมัน อ่ะมีให้ก็ดีนะ โอเค วนสั้นๆเลยมาดูไมค์ต่อ กุญแจสองดอกนะพร้อมกับ แท็กป้ายกุญแจครบ เลี่ยมแบบเลี่ยมจริงๆใครมาดูด้วยตานี่จะรู้เลยว่าแม่งแบบเนี่ย โหเงาตาแตกเลยอะ ไมล์เท่าไหร่ พันหกร้อยสิบห้ากิโลเดี๋ยวขี่กลับไปก็สิบหกแล้วหนึ่งหกหนึ่งหกสวยๆเลยอะฟังเครื่อง อ่าตกใจหมด อ่า เสียงนะประมาณนี้ เดินเบาเดินเบา อ่าเอาแค่นี้พอเดี๋ยวหนวกหูชาวบ้านเขานะ เสียงเล้าใจมาก อ่ะโอเคหอมปากหอมคอ รถมือเดียวนะภาพนี้นะกูตีให้เลย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เออเอางั้นเลยอ่ะส่วนราคานะพวกมึงไม่ต้องตอบกูเลยนะ เอาแบบว่าเอาเป็นเอาเป็นว่าถ้าไม่ตรงไม่ตรงปกกูให้ต่อยเลยต่อยแทนต่อโอเคปะเออนักเลงพออ่ะเอาไปเลย แปดหมื่นเก้าพัน บาทเย็ดแค่สภาพนี้หลับ หลับเลยอ่ะใครหาอยู่ก็ดูรถต้องมาดูคันนี้ก่อนบอกเลยต้องมาดูคันนี้ก่อนถ้ามึงไม่มามึงผิดมึงผิดพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะ ไปไกลละอ่ะศูนย์ แปด เก้า หกไม่ใช่หก สี่ เก้า ห้า หก สี่ไปกันใหญ่สุขสวัสดิ์สามสิบเจ็ดทับสามนะที่ JC BIGBIKE นะแป๊บนึงกูไปกูซ้อมต่อแล้ว